ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวไร่ชาวสวนนะครับชาวเกษตรกรนะครับที่รักและเคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผมร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับก็มีครับคูโบต้า L1 22นะครับตัวนี้จะเป็นท่อตั้งนะครับมาพร้อมบุ้งจีนะครับ สภาพสวยๆครับจะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้านะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งาน ในไทยนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ เอาเลยสตาร์ทเลยครับ ข้างนี้ก็ ข้างนี้ไม่ใส่เกียร์ข้างนี้เกียร์เดินหน้ายังไม่ใส่นี่ข้างนี้ดิ ลืมซะแล้วมัน แล้วเวลาเลี้ยวก็วางลงต่ำเลยนะวางลงต่ำด้วย วางลง ดันแม็กหน้า นะครับตอนนี้จะเป็น L1 22 ท่อตั้งนะครับ ตัวนี้มาพร้อมบุ้งจีนะครับจะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้าแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็น control สี่ทิศนะฮะ โอเคนะครับ ปลดเกียร์ว่างวางลง ดันมาข้าง นะครับ โอเคคว่ำหงายครับคว่ำหงาย อายก คว่ำ ครับยกขึ้นสุด ครับ นะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ครับรถคันนี้ใช้งานมา715 ชั่วโมงนะครับ ยกไป ครับไฮดรอลิกหลังครับใช้งานได้ปกติดีนะครับยกไปเลยนะครับ ใส่เกียร์ปั่นครับ PTO นะครับ PTO ใช้งานได้ปกติดีนะครับสภาพยางสวยๆเลยนะครับ สภาพรถก็รุ่นนี้ก็จะเป็นสีนี้ไปนะครับสี ส้มๆซีดๆนะครับจะเป็น L1 22นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ คุณจีนะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบครับ22แรงนะครับสภาพสวยๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเชิญมาเลือกชมได้ครับร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถนนพหลโยธินนะครับเส้นตากฟ้าตาคีนะครับห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ700 เมตรนะครับ ก็ฝากเบอร์โทรไปด้วยนะครับ 0861026521 นะครับอีกเบอร์ก็จะเป็น 0930899494 นะครับเซลล์เก่งนะครับคันนี้เราเปิดราคาที่ 230,000 บาทนะครับ 230,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ